สวัสดีน้องแก้ว
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงมื้อนี่
อันม่วนอยู่จ้า
ปกลงไปเลี้ยงปังลังคือเขา
ปงลงเปงเลงปังลางคือเก่านั่นล่ะ
<laughs> สุดยอดเลย
บ่ได้งามบ่ได้งามนำเขาดอกปีนี้นะ
สำหรับปีนี้ บอกว่า number one เลยนางเอกสู่สายใจก็คือพาพี่น้องหนาเวทีม่วนไหล
อุ้ยขอบคุณค่ะ อันอันพี่น้องมักของแปลกตัว
<laughs>
พี่น้องมักพี่บ้า พี่น้องบ่ค่อยมักแล้วงามๆพี่น้องอยากเบิ่งของแปลก
เอาสุดยอดขอบคุณพี่สุมากครับ
ครับผมสวัสดีค่ะ
ไปพี่น้องครับไปเบื้องหน้าเวทีครับ ปาดเงืดหลายพี่น้องคนแบบมืดฟ้ามัวดินมาได้ยังไงวันธรรมดาด้วย นะครับบัตรร้อยแปดสิบบาทนะครับ มีโอกาส น่าจะได้มาตรงนี้อีกนะครับ มิดหูปะ
มิดอยู่บัดนี้
<laughs> ดังมือมือถนนจิ
คือดังแห้งครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณสองแสนซับแล้ว
โอ้สุดยอดครับฝากพี่น้องนะครับ
ขอบคุณครับ
ช่องพระเอกต้นวิมลชัย นะครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับฝากนี่เด้อ
นี่ครับ เบิ้งแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ
ครับขอบคุณครับ ปฏิตามต้นต่อต่อไปครับพี่น้องครับ
ครับ
สองแสนซับแล้วครับผม
อะไรครับ เออต้องยังซี่ไหมเนาะ เออไอ้ซี่กาแฟมาฝากดอกขั้นแบบเนี้ย สุดยอด โอ้ยถอดไฟออกจากเครื่องในถอดไฟมันเหลี่ยมย้อนแสงไหม มังสโลปิงปิง สวัสดีครับโอ้
แหมยิบหาปากกาแม่จุ๊บจอยยังมาใจตะกร้าลูก เดี๋ยวจัดการเด้อ ไปใส่ละผู้ซื้อ
ข่าวดีสำหรับมืออื่น ใครที่เกิดเดือนธันวาคมเข้างานฟรีเลยพรุ่งนี้ ที่วัดจุกกระเชอนะครับ
ไปมาเกิดบ่ ธันวาคม แม่หน่อยเกิดสิบธันวาได้เขาฟรีบ่ เด็กนี่มันบอก
โอ้แมน
แม่ถามว่า
สิบ โอ้ยมันมีอย่างเกี่ยวกับเลขสิบอยู่เมื่อวานนี่ วังวังเว้นนี่เขาบอกเลขสิบ
นั่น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 
เออ
สิบธันวาตัวนี้ แม่น
แมน แมนแมนแมน วังวังเช็คสาวหน่อยนังบอกเรื่องอย่างบูธสิบอย่างจากอย่างอยู่หรอ เออจีก๋วยเตี๋ยวบูธสิบถ้วยไปได้ ป้า ด ป๊าด ครับ
น้องพ่อแม่น้องอุกอังสิขอถ่ายรูปกับพี่นนท์นะ น้องอุกอังอ่ะน้องอุกอังไม่อันนั้นอุ๋งอิงอันนี้อุกอังเอา
<laughs>
อ่ะพี่ตั๊ก
สวัสดีครับน้องโชค
อ่ะ แต่พี่จะทำให้หน้าเพื่อนหนูเขียวล่ะ
โชคโชคท้ายรูปพยาบาลจะไม่ต้องท้ายขึ้นมาเพราะที่ เพราะถ้ามันยอดแสง
ก็คุณก็รู้ว่า คุณก็กลัวคุณไม่หลอกอ่ะ
<laughs>
ถ่ายยังไงก็ได้ อยู่ตรงหัวคิ้วอย่าเพิ่งเอาเพราะยังไม่ไปเติม เขาจะอารมณ์ข้าง
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามดิ จะมันก็ไปเยอะเลยเนาะถีบบาทถีบถีบถีบอะไรอะไรนะที่หนองคายเหรอ อันจะบาทพยายถีบถีบ
<laughs> สีบาทสีบาท
เราเล่น เธอจะฝากรถไปหนึ่งคันได้ไหมเดี๋ยวตามไปเอา เออ มันให้ฉันไม่แจ้งความแต่อยากจะตามไปเอา
นั่น
เออ ฉันจะไม่แจ้งความไงเดี๋ยวจะฝากรถไปให้ที่บ้านเลยนะ
อยู่รอดนี่เลย
อาตีไม่ใช่รถใหญ่
โมเมนต์มาลูกสาวเด้
เป็นนางพญาอะไรเงี้ยเดียน่าสมัยก่อน
ลูกสาวน่ารัก
มีวิธีพันลูก
ฮะเอาเอาไปใช้อย่างเขา ซุ้มเขาไปอีกดู ไปน่ารักว่าสั่นเบิ้งเบิ้งเบิ้งกล้องพอกันใช้ครับ
หกสิบรูปแล้วเจ็ดสิบรูปแล้วแปดสิบรูปแล้วเก้าสิบรูปแล้วร้อยรูปค่ะ
น่ารัก เอาลาลูก น่ารัก
เย็ก
มาหาพ่อการชัยหน่อย
อันว่าใหญ่นู้น
มีค่าน้ำมันกลับไหมมาหาพ่อการชัยหน่อย
ขอไปเลขบัญชีหน่อย
พ่อพ่อการชัยขอหมายเลขบัญชีหน่อยมาท่าน มีค่าน้ำมันกลับไหมมาท่าน
สามหนึ่งหนึ่งสามสี่แปดเจ็ดเก้าสามห้าไทยค่ะ
โอ้ยอันนี้โอนประจำเบื่อแล้ว
<laughs>
อันนี้เบื่อมากเลยอันเนี้ย
มันเป็นบัญชีผู้หญิงนะคะพี่ไม่ใช่บัญชีผู้ชาย
เออ เออ
วัดจุกกระเชอ เดี๋ยวเป็นต้องชิงชา เดี๋ยวบอกกันใกล้แล้วจีทา
เฮีย
อุ๋งอิงถ้าใครอยากได้หนูเป็นแฟนหนูบอกเลยเปย์ยิ่งอย่างไว้ไอ้เนี่ยที่จ่าสวรรค์หนูเอง
เนี่ยต้องไปด้วยสิคะต้องไปด้วยกัน
เงียบเนาะ ว่าจะบ่มีคนเนาะตอนมาเช็คสาวเดี๋ยวข่อยใจบ่ดีเอาซื่อๆต่อ
บ่มีคนจะคนแหมแล้วเขาบ่ทันปล่อยเขามาหันแหม
บ่ปล่อยเขามาแล้วก็มีแค่บ่จักคนบ่แค่จักสิบกว่าคนยี่สิบคนนึงไหม ป๊าดแล้วมากันยังไงคักอีหลี สนามนี้ต้องจารึกเลยครับมีโอกาสต้องได้มาอีกแค่แน่นอน
เขาไปครับไปดูมันไม่ใช่ เพื่อเขาไปดูเดาถ้าเขาจะลกเขาจะไปดูเดา
กินน้ำแดงว่าจะบอก
ไม่ ไม่เป็นไรเขาจะถ่ายจริงๆนี่เขาถ่าย เสียโน่นเสียโน่นอย่างเดียวเลย มันมีผัวได้ไปยุ่งกับมัน
แม่นบ่แต่มาแล้วปื้มข่อยได้เลยเนาะ ปื้มข่อยบ่
นอกจากหัวใจมันมีอะไรที่กดได้ไหม
เบ
มันถาม
เบ
มีอะไรเล่นแล้วมัน มีอะไรเล่นแล้วมัน
เช้าชิงช้ากลายไปเห็นตาน้อง
เอ็นดูพ่อกันชัย อุ้มกระโปรงให้ลูกสาวพี่น้องเอ้ย
เมื่อนี้ไอ้บอลให้ร้อยหนึ่ง
บ่
บ่เอาบ่เอาแล้วก็ให้
ผู้ใด
เงินเราเราเคยได้หลายปานนี้เรา
ไอ้ขมอด คนหลายคักน้องมือนี่เนาะ
เลขเนี้ยผมว่า
เออ
หนึ่งหนึ่งห้า
อืม
ได้ยี่สิบคนเด้อ
เฮ้ย เสร็จน้องจะลืมด้วยอีนี่ป๋าผัวมาเอาเจ้าพะนะ
เบบีก็เลยป๋าเจ้าว่าเอาผัวแบบนี้
เออ เราเนื้อหัวมวนพี่น้องครับโอ้ยดีหลายเอฟซี น่ารักมากจักมัดใส่กระดอกกระเดียพี่น้อง
พี่มองกล้องนะคะ เรียบร้อยค่ะพี่ เรียบร้อยค่ะ
น้องเบียร์ เป็นไงก็หนาเป็นสั้นลูก <laughs> ผิดกระบุญ เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ